ที่เส้นในบ่ตรงนี่ตรงปะ ตอนนี้ผมผมก็ตรงเป๊ะเลย
ทางนั้น วงได้ผู้ละจักเม็ดพุ่น
เอ่อรู้สึกว่าได้ผู้ละร้อยนิดนิด ร้อยสิบหรือร้อยสิบสองนี่แหละ แต่ละสิบ เพราะเพราะว่ามัน มันที่ปานหัว หรือท้ายแต่ปกติฟังนี่สิหลายกว่า เอาหน่อยน้อยนี่
เนี่ยพูดไป
ที่ข้างเคียงเป็นที่ของคุณลาวันพิติก
ขวามือนี่ที่ที่ที่นี่ชี้เนี่ยเออ
นี่ที่ของพี่ติก
เออ
ฝั่งนี้เป็นที่ของพี่หนุ่ย
ใช่
ฝั่งนี้ที่พี่หนุ่ย
ครับ
ติดกัน
ติดกันเนี่ย
มีแนวรั้วติดกันนี่มีเสาปูนฝังไว้อยู่
แต่ตรงนี้คือที่ต่ำเขาไม่มาเช่าทำกินเพราะว่า
ตาม เขาไม่ชอบมากินประมาณสามสามไร่
สามไร่เพราะว่า
สามถึงสี่ไร่เพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำซึมบ่อ
ใช่
เขาเรียกน้ำคำ ภาษาอีสานเขาเรียก น้ำคำ มันออกบ่อ
กี่ส่วนของทั้งหมดของที่ของ ของตะนวลที่เขามาเช่าทำกินเนี่ย แบ่งเป็นส่วนอัตราง่าย
เอ่อ อัตราง่ายก็คือตรงนี้มันประมาณสิบสองไร่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ๆเออ
แล้วก็มันได้วัดได้แค่เจ็ดไร่ มันหายไปสี่ไร่ สี่ไร่นี่หักถนนออก ประมาณหนึ่งไร่
เออ
มันก็จะเหลือประมาณสัก สามไร่ เนี่ย
ที่ที่ตรงนี้ที่ผมชี้นี่คือที่ผมขายให้ตายไปแล้ว
ที่ของ ไม่ใช่
ไม่ใช่อีกตรงไหนที่
อันนี้ที่ของติกข้างหลังนู่น
อ๋ออ๋อข้างหลังเยื้องไปทางโน้น
นู่นเยื้องไปทางนู้น
เยื้องไปทางโน้นที่ขายให้ตายไปแล้วเออ
เยื้องไปนู่น ใช่ใช่อยู่ในหนองน้ำนู่น
เพราะว่าพี่หนุ่ยหน่อย
แปลงยูคา
หมวยเห็นว่าเป็นที่ตาบอดก็เลยขายให้ตาย
มันมันเป็นแปลงมันมันมันทำอะไรไม่ได้
สามสามแสนบาท
แล้วก็ตรงนี้น้ำมันท่วมทุกปี
เออ
ผมลงทุนหมดไปสองแสนห้า ยังทำอะไรไม่ได้เลย ผมผมผมไปสองแสนห้านะ
เออ
ทำอะไรไม่ได้เสียเงินทิ้งพูดง่ายว่าซื้อสามถมสองหมดไปห้าแสนห้าไม่ได้เลยเลย
อืม
ครึ่งล้านโคตรเสียดายเงินเลย
แกก็ จะถ่ายบันทึกไปเรื่อยๆแต่ก็พูดไปไปไปด้วย
ก็ตรงนี้อนาคต อนาคตเราจะปลูกยูคากัน สามปีเราจะขายยูคาเอาเงินแสน
เป็นที่ตรงที่เขาไม่มาทำกินเพราะว่าที่มันต่ำ
เขาทำไม่ได้มาสามเจ้าแล้วเขาทำก็ทำไม่ได้
น้ำมันเยอะเน่า
น้ำมันขัง
ขังเน่า
มันเน่า ต้นไม้มันไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะ อย่างเช่นต้นอ้อยเนี่ยถ้ามีน้ำเยอะๆมันมันจะไม่ขึ้นเลยมันจะไม่งาม
เออ
แต่ถ้าขาดน้ำก็ไม่ได้อีก
เออ
ดังนั้นที่เขาปลูกอ้อยได้ผลผลิตก็คือด้านด้านบนสังเกตไหม
ชั้นบนที่ที่ ที่เขามาเช่าเราเท่านั้นนั่นแหละ
ใช่ใช่ ก็ได้ประมาณเจ็ดไร่
เออ
เจ็ดไร่มันก็ได้ตรงนั้นอีก ไร่หนึ่งตรงนู้นอีกสองไร่ก็ได้สิบไร่รวมของผม
ที่
ที่เขาจ่ายเงินมา
ที่ตรงไปที่เป็นป่านี้เป็นของต่ายนะครับ
ใช่ใช่ใช่ผมอนุรักษ์ไว้ก่อนเพราะว่า เห็นป่าแล้วนึกถึงบรรพบุรุษนึกถึงตะนวล นึกถึงตะเคนนึกถึง หลายๆคน
อืม
อนาคตก็ต้องนึกถึงตะหมานด้วยถ้าเขาตายไปนึกถึงตะสม เพราะว่าเราจะต้องเอาไว้ ต้นไม้เหล่านี้นะ ผมเกิดมาสี่สิบเก้าปีนี้
อืม
แต่ต้นไม้เกิดก่อนอายุผมอีก ถามว่าอายุมันจะประมาณกี่ปี
ไปถึงไปถึงจุดไคลแม็กซ์เหตุใดที่เราต้องมาเดินกันอย่างนี้วันนี้เพราะว่า
ก็คือ ที่มันถูกบุกรุก
มาดูกันบุกรุกยังไงเยอะขนาดไหน
ประมาณไร่ครึ่งเกือบสองไร่
มาดูกัน มาดูจากแนวเสาที่เราปัก โดยผู้เป็นเจ้าของที่เขาบุกที่เหมือนกับ เหมือนจะบุกรุกแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
นี่ปกติเสาปูนต้องอยู่นี่นะพี่
เขาคืนให้
นี่ ปกติเสาปูนต้องอยู่นี่
อ่า
เนี่ยมันต้องขยับใหม่นะเนี่ย
ใช่
เพราะว่า เสาปูนตัวนู้นอ่ะมันเล็งมานี่ แล้วก็เล็งไปใส่เสาต้นนู้น
ช่างมันเถอะตาย
แต่มันจะเบี้ยวนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ
เนี่ย คือ คือญาติเราเขาเขาไถมาแล้วเนี่ยขาวๆเนี่ยไถมาล้ำมา ล้ำจากเสาเนี่ย
ไป ไปดูกัน
ไป
เดินมาครับก็เป็นเหตุผลที่เราต้องลงมาวันนี้ เพราะต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่
นะครับค่าซื้อลงซื้อวัวก็ พันกว่าบาทนี่แหละแบ่งกันคนละครึ่ง แล้วก็
ค่ารถอาด้วยนะ
เออก็ว่ากันไป เราช่วยๆกันพี่น้องกัน นะกว่าเราจะได้มาเป็น ที่แปลงปัจจุบัน เราก็ฝ่าฟันมาเกือบยี่สิบปี
โอ้
ใช่ไหม
เรา
ตั้งแต่เรามาลุยกันตั้งแต่หัวผมยังไม่งอกเนาะ
มาเถียงกันเดินปัดตูดหนีกัน
สุดท้ายน้านายก็บอกว่ากูไม่เอากูไม่ยุ่ง
อืม
ยังดีที่มีไอ้วัดอยู่ ไอ้ช้างบอกไม่เอาเลย ท้ายเอาไหมล่ะ แม่งมาเป็นผู้จัดการเอง
อืม
ก็เราก็ไม่ว่ากันปล่อยไป เป็นเรื่องของวิบากกรรมของแต่ละคนใครอยากเอาก็เอาเอาไป ก็ไล่ไล่ไปแล้วก็ประมาณไร่หนึ่ง
เห็นไหม
ไร่ครึ่ง
แนวที่เรามา ทวงความ ความเป็นธรรม
อืม
แต่เขาคงไม่ตั้งใจหรอกก็ช่างก็เหอะแล้วก็
ไม่ก็เขารู้
มาร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย
เขารู้ความจริงแล้วเขาจบไง
เออเขาก็ณที่เหตุการณ์วันนี้มี มีอาสมมีอานายอยู่ในเหตุการณ์ แล้ว
ข้างเคียง
ที่ข้างเคียงก็คุณติ๊กเขาก็ยอมรับว่า เขาล้ำมาจริง
เพราะว่าผมอนุญาตให้เขาทำกินได้
เออ
แต่ไม่คิดว่ามันจะล้ำขนาดนี้
ขอจบเทปครับ